สวัสดีค่ะ ภาษาไทยกับไอเดียค่ะ วันนี้พาไปดูแนวข้อสอบกพเรื่องอุปมาอุปไมยกันนะคะ โจทย์ยาวนิดนึงค่ะ บอกว่าหัวล้านได้หวีนะคะ กับไก่ได้พลอยค่ะ ในโจทย์เนี่ยจะทราบได้เลยว่าเป็นสำนวนในภาษาไทยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดใครมีความรู้เรื่องของสำนวนกันอยู่บ้างนะคะ เรื่องนี้น่าจะเล่นเรื่องเกี่ยวกับความหมายของสำนวนค่ะ ทั้งหัวล้านได้หวีกับไก่ได้พลอยนะคะ หมายถึงการที่ได้สิ่งมีค่ามาแต่ไม่รู้คุณค่า แล้วสิ่งสิ่งนั้นก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนค่ะ ทั้งสองสำนวนนี้ความหมายเหมือนกันเลยนะคะโอเคไหม เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะคำที่เราจะนำเอามาเติมนะคะสำนวนที่เราจะนำเอามาเติมก็ต้องเป็นสำนวนที่มีความหมายเหมือนกันทั้งสำนวนหน้าและสำนวนหลังค่ะ ไปดูข้อกอไก่กันนะคะ กงเกวียนกำเกวียนค่ะ กงเกวียนกำเกวียนนะไม่มีกงกำกงเกวียนนะคะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่ากงกำกงเกวียนใช่ไหม ไม่มีนะ มีแต่กงเกวียนกำเกวียนนะคะบอกไว้ก่อนเผื่อว่าไปเจอข้อสอบหลอกนะคะ กงเกวียนกำเกวียนแปลว่าอะไรคะ แปลว่า ทำอะไรกับใครไว้อย่างไรก็ย่อมได้รับผลกรรมเช่นนั้นนะคะ ต่อมาค่ะ เข็นครกขึ้นภูเขาค่ะ มีความหมายว่าทำสิ่งที่ยากลำบากเกินไป กงเกวียนกำเกวียนกับเข็นครกขึ้นภูเขาเนี่ยความหมายเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนเนาะ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ก็เป็นไงคะ ตอบไม่ได้เนาะ ไปดูข้อขอไข่กันค่ะ เส้นผมบังภูเขาเนี่ยแปลว่าเรื่องง่ายๆที่คาดไม่ถึงเนาะ ที่เขาจะบอกกันว่าอุ้ยเหมือนเส้นผมบังภูเขาเลยนะ ส่วนกินปูนร้อนท้องเนี่ยค่ะ หมายถึงอะไรคะ หมายถึงร้อนตัวนะ บางทีแบบรีบพูดออกไปก่อน สารภาพออกไปก่อน ทั้งๆที่ยังไม่ได้มีใครถามเลยนะ เพราะว่าร้อนตัวใช่ไหม อันเนี้ยเรียกว่ากินปูนร้อนท้อง เพราะฉะนั้นเส้นผมบังภูเขากับกินปูนร้อนท้องความหมายเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนเนาะ ข้อที่2ขอไข่ก็ตอบไม่ได้ ไปดูข้อคอควายกัน บางคนเจอกิ้งก่าได้ทองปั๊บ แล้วโจทย์หัวล้านได้หวีกับไก่ได้พลอยใช่ไหมคะ เป็นไงเลยคะ พุ่งเลยค่ะ ตอบคอควายเลย ได้ไหม ไม่ได้นะ เพราะจริงๆแล้วกิ้งก่าได้ทอง ความหมายไม่เหมือนโจทย์นะคะ กิ้งก่าได้ทองเนี่ยหมายถึงการอวดดี คนที่อวดดีจนลืมฐานะที่แท้จริง หรือฐานะเดิมของตนเองอะค่ะเนาะ แต่นกสองหัวเนี่ยค่ะ หมายถึงคนที่ทำตัวเข้ากับทั้งสองฝ่ายได้ เพื่อที่จะหวังผลประโยชน์ให้กับตนเอง เพราะฉะนั้นแล้วกิ้งก่าได้ทองกับนกสองหัวก็ความหมายไม่เหมือนกันตอบไม่ได้ค่ะ ไปดูข้ององูกันค่ะ ข้ององูบอกว่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนกับหาเหาใส่หัว สองสำนวนนี้ค่ะ แปลเหมือนกันเลย หมายถึงเหมือนกันเลย คือหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตนเองนะ เราจะได้ยินบ่อยๆ แกว่งเท้าหาเสี้ยนจริงๆเลย หาเหาใส่หัวมากๆเลย แปลว่าหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตนเองค่ะ ความหมายนะคะของสำนวนหน้ากับหลังเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้นะคะเป็นสำนวนที่ตอบข้ององูค่ะ ตอบถูกกันไหมคะ คอมเมนต์มานิดนึงนะคะ